ของฟรีชิ้นนี้เป็นของฟรี UGC Limited ที่สามารถรับได้แค่ใน map เท่านั้นไม่ใช่การกดหน้าเว็บทั่วไป ก่อนที่จะไปรับกันน้องๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า ของฟรี UGC Limited ที่สามารถรับใน map ได้นั้น จะมีความยากง่ายไม่เหมือนของฟรีธรรมดาทั่วไป บางชิ้นอาจต้องใช้เวลามากกว่า 1 ชั่วโมง ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราไปดูของฟรี UGC Limited กันเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวละคร noob นะคะ ที่อยู่ในแก้วไวน์ทองคำสุดเท่บอกเลยนะคะว่าเขาแจกเพียง 10,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ต้องรับใน map เท่านั้นเด้อ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ สามารถทำตอนนี้ได้เลยนะ เมื่อเข้า map มาแล้วนะคะ ให้น้องกด play ได้เลย มันก็จะเหมือน tycoon ทั่วไปค่ะ ใครที่เคยเล่นแล้วน่าจะพอเข้าใจนะคะน้องๆ ซึ่งสิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้อง rebirth ทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ และจะต้องสะสม XP ทั้งหมด 2,000 นะคะ จากนั้นให้น้องมาเลือกเลยค่ะว่าน้องๆจะมีบทบาทแบบไหนหรือพลังแบบไหนนะคะ เมื่อเราเลือกแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้น้องๆทำการสร้างเหมือน tycoon ทั่วไปเลยค่ะน้องๆจะต้องทำการสร้างให้เสร็จ 1 ครั้งก่อนนะคะ ถึงจะรู้ว่าจะ rebirth ยังไง และต้อง rebirth ทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ รีบมาทำนะคะ ก่อนจะหมดเวลาเด้อ ของจำกัดแค่ 10,000 ชิ้นเท่านั้นค่ะ ของฟรี UGC Limited ที่รับใน map เนี่ย บางทีมันมากระทันหันนะคะ และพี่แป้งอาจจะทำคลิปให้น้องๆไม่ทัน เพราะหากกว่าพี่แป้งจะลงคลิปไปแล้วน้องๆรู้ช้าไปของอาจจะหมดแล้วก็ได้นะคะ พี่แป้งนะคะอยากให้น้องๆนะคะ ไปอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับข่าว UGC Limited ด้วยตัวเองนะคะ ใน Discord หรือ Open Chat ของพี่แป้งนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้า Open Chat กับ Discord พี่แป้งดูด้านล่างได้เลยค่ะ พี่แป้งมีลิงก์ไว้ให้สำหรับ Discord นะคะ และที่พี่แป้งชมนะคะ จะมีห้องเกี่ยวกับ UGC ทั้งหมดเลยนะคะน้องๆสามารถมาอัปเดตได้ และพี่แป้งนะคะก็ยังมีแอดมิน 2 คนนะคะ ที่คอยตอบเรื่อง UGC Limited ให้น้องๆ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยในห้องของฟรี UGC Limited ได้เลยมี FC นะคะ คอยคุยกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ อย่าลืมเข้า Open Chat นะคะน้องสแกนมาด้วยนะคะ จะได้มาอัปเดตข่าวกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ